ออกกำลังกายทุกวันวันละหนึ่งชั่วโมงจะผอมลงได้ไหมนะคะ คุณครูวีตอบได้เลยว่าไม่ผอมลงเสมอไปนะคะ คุณครูวีเป็นคนหนึ่งที่เคยเลือกวิธีการออกกำลังกายนะคะ ออกทุกวันเลยนะคะ แต่น้ำหนักไม่ลงทั้งๆที่ออกกำลังกายตอนที่ท้องว่างนะคะ แต่น้ำหนักก็ยังไม่ลงคือช่วงนั้นเนี่ยไปเรียนต่อ เขาเรียกว่าไปเรียนที่กรุงเทพเนาะเป็นหลักสูตรระยะสั้นหนึ่งเดือน ก็มีเวลาได้ออกกำลังกายตอนเช้านะคะแอโรบิกวันละประมาณครึ่งชั่วโมง แต่น้ำหนักก็ยังไม่ลงนะคะ คีย์เนี่ยอยู่ที่ว่าเราเนี่ยยังไม่ได้เข้าใจกลไกในการเผาผลาญพลังงานของร่างกาย จึงทำให้การออกกำลังกายเนี่ยน้ำหนักของเราจึงยังไม่ลงค่ะ วันนี้คุณครูอยากแบ่งปันอย่างนี้ค่ะว่า ถ้าใครอยากจะออกกำลังกายเพื่อลดน้ำหนักนะคะ ขอให้เราเนี่ยทำตามดังนี้ค่ะ ข้อแรกก็คือให้เราออกกำลังกายในช่วงที่ร่างกายเริ่มมีการเผาผลาญไขมัน ก็คือช่วงเวลาที่เราเว้นการกินเนี่ยอย่างน้อย สิบห้า ชั่วโมงนะคะ ช่วงนั้นจะเป็นช่วงที่ร่างกายของเราเริ่มใช้ไขมัน แล้วถ้าเราออกกำลังกายตอนนั้นเนี่ยจะเป็นการเพิ่มอัตราการเผาผลาญไขมันนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งไขมันที่เก็บสะสมอยู่ใต้ผิวหนังและอยู่ในช่องท้อง ซึ่งเป็นเป้าหมายของการลดน้ำหนักนะคะ เราไม่มีเป้าหมายในการลดแค่น้ำหนักอย่างเดียว แต่เป้าหมายในการลดความอ้วนที่ถูกต้องคือ คุณจะต้องลดไขมันที่อยู่ใต้ชั้นผิวหนังและที่อยู่ในช่องท้องนะคะ ข้อต่อไปก็คือ การออกกำลังกายค่ะ จะต้องข้ามไปสู่โหมดในการเผาผลาญพลังงาน ซึ่งคุณต้องออกกำลังกายด้วยวิธี High Interval Intensity นะคะ Training หรือ ฮิต นะคะ อันนี้เราก็สามารถไป search ดูได้ว่า ฮิต เนี่ยคือแบบว่าออกกำลังกายจนถึงขั้นมีการเหนื่อยหอบแห้งๆนะคะ แล้วก็เว้นนะคะ ซึ่งใช้เวลาสั้นมากๆ อันนั้นจะช่วยกระตุ้นการเผาผลาญพลังงานได้ดีมากๆเลยนะคะ ซึ่งแล้วมันก็จะต้องควบคู่ไปกับการควบคุมการกินในระหว่างวันด้วย ซึ่งไม่กระตุ้นฮอร์โมนอินซูลินมากจนเกินไป ความรู้นะคะ แบบนี้คุณครูวีเนี่ยมีสอนนะคะ ถ้าใครสนใจสามารถย้อนดูได้ในคลิปที่คุณครูวีทำให้นะคะ แต่ถ้าใครสนใจอยากเรียนแบบรวบรัดแล้วก็มีคุณครูวีเป็นที่ปรึกษาให้นะคะ คุณครูวีมีคอร์ส สามสิบ Day Challenge เปลี่ยนไซส์ใหม่ใน สามสิบ วัน ราคาเต็ม ห้าพันเก้าร้อย บาท ราคาพิเศษในเดือนนี้ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น ใครสนใจทักที่ ไลน์ แอดที่หน้าช่อง หรือทักได้ที่ Inbox โดยตรงเลยนะคะ ขอให้ทุกคนมีหุ่นดี มีสุขภาพแข็งแรง วันนี้ลาไปก่อนจ้า บ๊ายบาย